ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับสาวชาวไร่ ไร่ไหมแก้ว วันนี้เรามารีวิวเนาะ รีวิวฉีดยา วันนี้เราเป็นนักฆ่า ฆ่าหนอน หนอนลงแล้วพวกเรา เราใส่ยาคุมไปด้วย ทั้งคุมทั้งฆ่า เราห่างหายไปนานเลยเดือนนึงแล้ว ข้าวโพดสีจะเหลืองๆหนอนก็ลง นี่เราฉีดยา เราใส่ยาฆ่าหนอนไปด้วย ใส่ยาคุมไปด้วย ใส่ไปพร้อมกันเลย เราฉีด2เที่ยวแล้วนะ แปลงเนี้ย หนอนลงเยอะเลย ข้าวโพดเราหยอดตั้งแต่วันที่9วันนี้วันที่10ละ11เนาะพวกเรา หนอนก็เยอะ วันนี้เราฉีดยา เราใส่ยาฆ่าหนอน แล้วเราก็ใส่ยาคุมยาฆ่าหญ้าไปด้วยเลย เราใช้รถไถใหญ่กลางปีกฉีดเลย ข้าวโพดเราได้เดือนหนึ่งแล้ว เรารีวิวตั้งแต่ตอนหยอดวันที่9วันนี้วันที่11แล้วเนาะ หนอนลงมากเลย พวกเราจะสู้กับหนอนไหวไหมเนี่ย ต้องไหวสิเนาะ จ้า อยู่กับสาวชาวไร่ไหมแก้ว วันนี้เรามารีวิว ถ่ายทำฉีดยาฆ่าหนอน พร้อมยาคุมฆ่าหญ้า เราใส่ไปในถังผสมกันไปเลย นี่ข้าวโพดเราได้เดือนหนึ่งแล้ว เดือนกว่าแล้ว เราหยอดตั้งแต่วันที่9วันนี้วันที่11แล้วเนาะ ข้าวโพดไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ฝนไม่ค่อยมีจ้า เรามาอยู่กับสาวชาวไร่ ไร่ไหมแก้ว ค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม love love ค่ะ สาวชาวไร่ ไร่ไหมแก้ว